เอาล่ะคุณเข้ามาดูวิดีโอนี้คุณอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าช่องผมมียอด dislike เทียบเท่ากับยอดไลค์เลยพอๆกันอ่าอาจจะสูสีกันนิดหน่อย หากใครสงสัยว่าทำไมถึงมีคนมากดถล่ม dislike ใส่ผม ผมจะสรุปให้สั้นๆว่าตอนนี้ผมกำลังมีดราม่าอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนัก และตอนนี้ผมกำลังโดนแฟนคลับของช่องอื่นถล่มด้วยการกด dislike ใส่แต่ถามว่าส่งผลอะไรไหมก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น แต่แค่มาทำให้ช่องของผมนั้นดูแย่ Well ผมจะแก้ปัญหานี้ยังไงน่ะเหรอ หากคุณดูวิดีโอนี้อยู่ Subscribe ผม สนับสนุนผม มาร่วมกับผม เพื่อเป็นการตอบโต้ให้กับไอเด็กกระโปรงพวกนั้น และแน่นอนดราม่าครั้งนี้จะเละกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมา และหากคุณช่วยผม ผมอยากจะขอบคุณพวกคุณมาก เพียงแค่กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เอาละไปชมวิดีโอกันเลย Hey what up gamer และตอนนี้เราก็เลยอยู่ในเกม Minecraft part ที่ เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ผมจำไม่ได้ว่ะ แต่มันไม่สำคัญเว้ย และตอนนี้เราก็อยู่กับสตีฟและอเล็กซ์นี่น่ารักจังเลย <laughs> โอ้ยน้องโดนอุ้มแหละ <laughs> แล้วก็ไม่ต้องถามนะว่าเกาะหายไปไหน มันละลายไปกับลาวาแล้ว เอาล่ะจาก part ที่แล้วผมมีแผนว่าผมจะเดินทางไปยังรังของพวกหมู ซึ่งผมตั้งใจว่าผมจะไปสำรวจเว้ย เพราะว่าผมเห็นว่ามันมีอะไรข้างในเยอะเลย และผมเดาว่ามันจะต้องมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้น อย่างเช่น เอออาจจะมีทองมากกว่านั้น หรือมันอาจจะมีอะไรที่ดีไปกว่านั้นที่สามารถทำให้เราแข็งแกร่งยิ่งกว่านั้น เจ็บ แต่ถ้าเกิดสำรวจเสร็จแล้วหลังจากนั้นผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะทำอะไร ต่อ วันเนี่ยไอ้ห่าไอ้ถั่วทำไมมันแกะยากจังวะเอา แล้วผมก็หวังว่านะไอ้รังพวกนั้นมันจะมีอาหาร เตรียมไว้ให้เรานะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีอาหารมากพอแล้วเรามีแค่เนี้ย แล้วรู้สึกว่ากินไปมันก็เติมพลังให้แค่นิดเดียวเองอะเอาละสตีฟอเล็กซ์พร้อมหรือยังโอ้าใช่หรือไป เดี๋ยวนะ <laughs> เอาละสตีฟอเล็กซ์เราพร้อมที่จะไปทำลายรังไอ้พวกบ้านั่นกันหรือยังล่ะ <laughs> น่ารัก เดี๋ยวก่อนนะรังนี้เราก็มีของไว้นี่ ลืมไปเลยนี่หว่า เออ อาหารแล้วก็มีอยู่พอตัวเลยนะ โอเคดูเหมือนเราจะไม่อดตาย สักระยะหนึ่ง ให้ตายดิ ดูพื้นพวกนี้เดี๋ยแม่งไม่มีคำว่าปลอดภัยเลยอะ เออโอ้สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว อ๋อช่วยด้วย ให้ว่าไง <laughs> ผมสังเกตนะว่ารู้สึกว่าไอ้รังหมูพวกนี้มันจะมีหมูอยู่สองประเภทก็คือ หมูที่ใส่ชุดธรรมดากับหมูที่แบบใส่เสื้อเหมือนกันแต่มีกำไลแล้วรู้สึกว่าไอ้พวกที่มันมีกำไลเนี่ยเหมือนมันจะฉลาดขึ้นมาหน่อยนึงเหมือนมันจะแยกออกว่า ว่าเราไม่ใช่พวกมันนะเออ โอ้ได้ยินเสียงนั้นไหม เห็นไหม มันรู้จริงๆด้วย มันแยกเราออกเว้ยว่าเราไม่ใช่เพื่อนมัน นี่เน่นี่เน่ นี่เน่ <laughs> เดี๋ยวนะพวกมันก็ทนไฟได้นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โห อะไรเนี่ย โอเคลงไปทาง เดี๋ยวนะ ลงไปทางนี้เหรอ ไม่ไม่ไม่ทางนี้ทางนี้ ถ้าจะไม่ผิดนะ ตรงนี้คือ รู้สึกว่าจะไม่มีทางต่อไปต่อใช่ไหม กูจำได้ว่ากูมาแตกแถวแถวนี้ ใช่ไหม หรือว่าจะเป็นจะเป็นทางนี้ หวังว่าตอนผมออกมาจะหาทางออกได้นะ ไม่ไม่ไม่ตรงนี้ไม่ใช่ อ่ะตรงนี้ไง เว้ย ว้าว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าให้รู้นะว่าคนดูคนไหนด่ากู What the fuck เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด อ่ะอ่ะ นี่เนี่ยนี่เนี่ย ไม่ไม่ไม่ ไอ ไอ แม่งเอ้ยแล้วอยู่ดีๆก็เดินมาเลยคือแบบคือกูกำลังทึ่งกับสิ่งที่พวกมึงแบบเสกมาแล้วก็ hello motherfucker อย่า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 คิดรัวๆคิดรัวๆคิดรัวๆตายเถอะตาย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 กูคิดไม่ไหวแล้วนะ โอ้เฮียผมคิดเป็นนาทีอ่ะ ขอโทษสตีฟอเล็ก โอ้ได้อะไรอ่ะ มันคือผลไม้เหรอ ก่อนผมจะลงไปคือผมต้องหาทางลงกัน คือจริงๆโดดลงไปก็โดดลงได้แหละแต่คือ ถ้าสมมติตอนขึ้นมาขึ้นยังไง อันนี้โอเค นี่ไง มันยังไงแล้ว ไม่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  อย่าอย่า โอ้ยแม่งอึดเกินไปไอ้ผมไม่ชอบเลยอะถ้าผมมีเกราะ diamond มันจะลำบากแบบนี้ไหมวะมาแป๊บๆตายอีกแล้วมาแป๊บๆตายตายแล้วก็ตายแล้วก็ตายแล้วก็ตาย โอเค มันอยู่ไหน bitch อุ้ย โห แรงจังวะ เฮ้ยเดี๋ยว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 มันไปไหนอะ โอ้มาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ย คือผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าธนูพวกแม่งจะแรงขนาดเนี้ย โหแรงกว่ามากอะ ไอ้เชี่ยลูกนี้ครับ crossbow มาดีกว่าไหมอะผมคิดว่าไอ้ crossbow กับไอ้ธนูมันก็ damage เท่าๆกันไงผมก็เลยไม่ craft มาไง สู้แบบเอาฟันระยะใกล้มันดีกว่าไงผมคิดอย่างนั้นนะนั่นคือสาเหตุที่ว่าเนี่ยผมไม่ craft มา แต่คือตอนนี้คือผมได้รู้แล้วว่าแม่งแรงมากแค่ไหน โอเค เมื่อกี้มันขึ้นมาทางนี้ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ ปิดทางขึ้นพวกมันซะ เว้นแต่ว่าพวกมันจะ respawn ขึ้นมา เออ ว้าวมี crossbow อันใหม่ เออ โก ได้บล็อกโกให้มันได้อย่างนี้เด้ ทางนี้นับไหม ถ้าพวกมันฉลาดมันก็คงขึ้นมาได้นะ คือรางพวกแม่งแบบว่าทำไม่ใช่เหมือนเหมือนไม่ใช่ทางเดินของคนเลยแบบ เหมือนอยากจะวางก็วางอะเละเทะมากเลย เออ ว้าว I'm rich โอ้นั่นนะข้างบนเขามี โอ้ให้ตายดิ เจ๋ง โอ้ นั่นไงเจ้าหมูซอมบี้ มันมาทำอะไรกันตรงนั้นนะอ้าวตอนนี้ก็มีอันนึง อ๊บโอเค เฮ้ย มันเป็นเสียงหมูซอมบี้หรือว่าไอ ไอหมูที่มาถืออาวุธวะ ผมไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเรียกหมูว่า ไอพวกนั้นว่าอะไรดีนะไอที่แบบมันมีความคิดอะเรียกว่า pigman ไหม เออ เออเรียกว่า pigman ดีกว่านะ อ๋อทำไมมันให้โซ่บ่อยอย่างเลยมัน โซ่มันสำคัญยังไงเหรอ โอ้อะไรเนี่ย มีแต่แครอททั้งนั้นเลย ถ้าสมมติว่าพวกผมเอาเลาะไอ้ทรายนี่ออกปุ๊บแล้วเอาไปปลูกที่บ้านดีไหมเพราะดูจากสภาพนะไอ้เจ้าผลไม้พวกนี้เหมือนมันจะโตตามเฉพาะทรายตรงนี้นะ ผมคิดว่าผมน่าจะสำรวจหมดแล้วมั้งดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเลย ไม่เหลืออะไรแล้วอะ หาทางออกจากที่นี่กันดีกว่า โอเค เฮ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ ยัดแค่อะไรวะเนี่ยบล็อกแค่นี้พวกแม่งก็เดินมาหาผมได้อย่างนั้นเหรอเอาละเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน แต่ว่าดูสถานที่นี้ก่อนดิ มันกว้างมากเลยอะคิดว่าเดี๋ยวเราคงต้องเดินทางไปฝั่งนู้นกันบ้างแล้วล่ะ แบบเดินมาจากฝั่งนี้แล้วก็ไปฝั่งนู้น ผมคิดว่าคงจะไม่หลงแล้ว มา part นี้ผมตายกี่รอบแล้วสองรอบได้ไหม อุ้ย ว้าว มาดิไม่ไหวกับมึงแล้วนะ ไม่ไหวกับมึงแล้วนะ Come on เจ็บปะล่ะ นี่เนี่ย เอ้ย มันดอกอะไรอ่ะผมอยากรู้จังเลยอ่ะ ได้ของกลับมาเพียบเลย โอเคเดี๋ยวเราเอาของพวกนี้ย้ายกลับไปที่บ้านกัน อะไรที่เอาไปได้ก็เอาไป alright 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 โอเค อาหารได้กลับมานิดหน่อย เออไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวนะ เราได้ sand โซไอ soul sand <laughs> ไม้สามอัน sand ตรงกลาง อ่า อย่างสวย โอเค ทีนี้ก็ทุบอันนี้ออก อ้าว เดี๋ยวนะ แล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย มันกลายเป็นอะไรอะ charcoal เนี่ยนะ ทำไมมันไม่ส่องสว่างอะ เอ๊ะแปลกอะมันทำอาหารได้ไหมเนี่ย อ่า นี่ เออ โอเค เสร็จเรียบร้อย ใช้เวลานิดหน่อย เอาละทีนี้ เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะ กิน โอเคผมคิดว่า ผมคิดว่า อืม อร่อยเลยนะ <laughs> part ที่แล้วเนี่ยผมไปแลกของกับหมูป่ามาใช่ไหมเออผมหมายถึง pigman อะคือมันให้ potion ที่มีไว้สำหรับกันไฟ แบบดื่มแล้วก็แบบปาลงพื้น ทีนี้คือผมอยากรู้ว่า ไอ้ที่ว่าแบบกันไฟเนี่ย มันรวมถึงกันกันลาวาด้วยหรือเปล่า เฮ้ยเฮีย กูอยากได้คำตอบว่าแม่งมาจากไหนไอ้คือมันไปยืนคาตรงประตูเหรอวะ แล้วมันก็วับมา อย่างนั้นเหรอ คือเมื่อกี้ระหว่างตอนที่ผมเก็บของนะผมก็สังเกตอยู่เหมือนกันแหละว่า ว่าไอ้ creeper มันอยู่ในแถวประตู ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเข้าประตูมา แล้วมันก็ไปดักรออยู่ตรงนั้นน่ะ ห่าเอ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห เออแต่เมื่อกี้ผมตกใจหมดเลย ผมยังคิดว่าผมขึ้นขึ้นมาที่ใหม่ แต่ เอ้า แล้วมันสร้างประตูซ้ำกันสองอันได้เหรอ อะไรเนี่ย แล้วถ้าก็สมมติว่าผม ผมจุดไฟใหม่แล้ว แล้วประตูนี้จะพาผมไปไหนอะ สรุปก็พามาที่เดิม แล้วมันจะสร้างประตูซ้ำกันสองอันทำไมวะ โอเค เรามาลอง potion กัน ว่ามันจะกันลาวาด้วยหรือเปล่า อ่า อ๋อ อ่ะแล้ว เฮ้ย เจ๋งแฮะ กันทั้งบล็อกพื้นที่เป็นแบบไฟแล้วก็กันแบบ ลาวาด้วย ไอ้เหี้ยมันโคตรเจ๋ง เย้ อย่างนี้ผมก็ <laughs> วู้ อ้าว เจ็บนิดหน่อยนะ เฮ้ยไงเพื่อน สตีฟก่อนมาเล็กกำลังว่ายกำลังวานแหละ วู้ <laughs> เจ๋งเว้ย เย้ โอ้แต่ไอ้ potion นี่ก็อยู่นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ดูข้างล่างนี่เด้ สุดยอดเลยอเล็ก เจฟ เอ้ยไม่ใช่สตีฟ แล้วว่าแต่แล้วผมจะกลับขึ้นไปข้างบนยังไงเลยเนี่ยโอเคเราได้ลองอะไรหลายๆอย่าง เออ แล้วตอนนี้ผมก็ craft เอ่อที่เอ่อที่ตีเหล็กมาแล้ว แล้วทีนี้ผมก็ลองเอา crossbow ที่ผมได้มาสองอันนะนะมาผสมกันเว้ย แล้วมันดันกลายเป็นว่ารวมเอ่อ enchant สองอันพร้อมๆกันเลยที่มันเขียนว่าไอ้ piercing กับ mending piercing รู้สึกว่าน่าจะแปลว่าเจาะใช่ป่ะ เออ แต่ไอ้ mending นี่ผมไม่รู้ว่ะ การแก้ไขเหรอ แต่ไอไอตัวที่ตีเหล็กอันนี้คือผมยังไม่ค่อยเข้าใจกับมันเท่าไหร่นะไอ้ที่มันบอกว่า repair เนี่ยคือ แล้วการที่เราจะ repair ไอหน้าม้าได้เนี่ย เราจะต้องใช้อะไร คือไอถ้าเป็นสมมติมันเป็นขวานใช่ไหมคือผมยังเข้าใจไว้ว่าเออ แบบ ใช้เหล็กมาในการ repair ใช่ไหม อย่างนี้ เออ ถ้าเกิดว่าเรา repair ได้แล้ว แต่คือผมยังไม่เข้าใจไว้ว่า ไอ้หน้าม้าเนี่ยคือยังไง ถ้าใช้เหล็กก็ไม่ได้ ลูกธนูก็คงไม่ได้ เออไม่รู้อะ เรายังมีเวลาให้ได้รู้อีกมาก แต่มันก็ทำให้ผมรู้แล้วหรอว่าการที่ผมแบบว่าเสี่ยงจะไปผจญภัยด้วยแบบใส่ชุดเกราะ iron น่ะ คือมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ ถ้าสมมติผมใส่ชุดเกราะไอ diamond เนี่ยมันจะมีโอกาสที่แบบจะรอดแล้วอยู่ในนั้นได้นานจริงไหม แต่คือไปอยู่ในนั้นน่ะ คือแม่งงี้แม่งโคตรโหดเลยอะ แต่เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ part นี้ผมคิดว่าพอแค่นี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมว่าผมจะแต่งเติมบ้านให้มันสวยดีไหม อืม หรือว่าเราจะทำฟาร์มดี สำหรับใครที่ดูผมมาจนถึงตอนนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่าผมเอ่อพักนี้จะลดเอ่อ มุกตลกน้อยลงเรื่อยๆ คือแบบว่าคือพักนี้คือแบบผมอยากจะให้มันแบบ เน้นในตัวเกมมากขึ้นไว้คืออยากจะให้สนุก และอยากจะสนุกกับเกมมากขึ้นกว่านี้นะเออผมก็เลยพยายามลดมุกตลกให้มากลง อ่ะนะ <laughs> มันก็แบบ <coughs> ก็พยายามจะไม่ใส่เข้ามาแต่บางทีมันก็อดใส่เข้ามาไม่ได้จริงว่ะ <laughs> คือผมก็กลัวคนดูเบื่อนะนะ แต่ว่าการที่ใส่เอ่อฉากตลกเข้ามาเนี่ย มันก็จะทำให้เหมือนแบบว่า อ่าทำให้คลิปยาวขึ้น พอคลิปยาวขึ้นมันก็ไม่มีใครอยากดูจริงไหมล่ะ ผมรู้นะเว้ยว่าแบบ คนที่เข้ามาดูแม่งก็แบบดูสักพักนึงเดี๋ยวก็คงจะเบื่อเออ แล้วเขาก็คงจะมองว่าคลิปนี้แม่งแบบว่าเออ ยาวเกินไปน่าเบื่อไม่มีอะไรน่าสนใจอะไรแบบเนี้ย คือผมก็พยายามจะแบบว่าเออ part หนึ่งเนี่ยให้มีความยาวอยู่ที่ประมาณสิบห้านาทีก็พอ แต่ถ้าสมมติช่องผมเนี่ยมันมีคนดูประมาณแบบหลักหมื่นอย่างเงี้ยแบบ หลักแสนอย่างเงี้ยเออผมก็อาจจะทำให้คลิปหนึ่งอ่ะมันยาวประมาณห้าสิบนาทีเหมือนแบบเบลลิเฟอร์ที่เขาชอบทำกันอ่ะแบบเล่นไปยาวๆเลยแล้วก็มาตัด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 เอาอะไรประมาณนั้นนะนะถ้าเกิดผมมีคนดูที่มากพอในระดับนั้นนะนะเออผมจะทำเว้ยแต่คนดูของผมตอนนี้มันอยู่ที่แค่หลักร้อยไงสี่ร้อยไงเออผมก็ก็ทำได้แค่นี้แหละก็ไม่อยากให้มันยาวจนเกินไปกลัวคนดูจะเบื่อเอาละถ้าเกิดคนดูดูมาจนถึงตอนนี้ก็ <laughs> ขอบคุณนะครับผมที่สนับสนุนแล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ and กด subscribe นะครับผม and thanks for watching นะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย